Hello Hello ครับทุกคนครับ ทุกคนครับ คิดถึงเหมือนกันพี่ปาล์ม พรุ่งนี้ เอ็กโซ Comeback นะครับผม ทุกคนครับพรุ่งนี้ เอ็กโซ Comeback นะครับ เออ ไม่เข้าใจครับเหมือนกันว่าทำไมทวิตมิกติดเหลืองบ่อย ไปหาอะไรกิน ได้ Where's Aiden? Um, with his father. พี่อูแม่ตั้มบอกคิดถึง เป็นยังไงบ้างครับผม สบายดีไหมครับ เหนื่อยไหมพี่ อยากไปอยู่กองด้วยอะ ว่างแล้วอะ ไหนเอดิน เอดิน เอดินอยู่บ้านพี่เอิร์ธครับผม ตัดผมใหม่ใช่ครับ เพิ่งไปตัดมาเมื่อวาน มันผมยาวแล้วอะ แต่ตัดใหม่แล้วหน้าอ้วนเหมือนนะ ทุกคนนั่นแหละฮะ เอ็กโซ Comeback นะครับพรุ่งนี้ ตื่นเต้นอะ ดีใจฮะ เพิ่งสอบเสร็จครับผมไม่ได้เรียนแล้วฮะ สมพรมาวันไหน สมพร อาจจะมาก่อนครับผม อาจจะเร็วๆนี้ maybe maybe อีกไม่กี่วัน พรุ่งนี้ เอ็กโซ Comeback ใช่ฮะ ผมเมนพี่จุนนะครับผม อ๋อ เซฮุน ต้องเปิดเพลงแล้วปะ อยากเป็นดีเจ เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้ครับผม Luna or Solar Team ไม่มีทีมฮะ กินข้าวกันหรือยังครับทุกคน มีคนถาม กินแล้วฮะ Tomorrow come back ไม่ไปบางนาแล้วเขาที <laughs> เราก็ต้องอยู่อโศกบ้างเลยฮะ เราจะไปบางนาตลอดก็ไม่ได้นะ เรามาเล่นตอบคำถามกันดีกว่าครับทุกคน ทำไมต้อง ทำไมต้องตั้งชื่อว่าสมพร คือมันเริ่มมาจาก inspire มาจากชื่อพี่สาวมิก พี่สาวมิกชื่อว่าสมปรารถนาใช่ปะ แม่ชื่อโสภินภา มิกชื่อสหภาพ รู้สึกว่าครอบครัวเราเป็นสอเสือหมดเลยเว้ย แล้วก็แบบ น้องสาว น้องสาวชื่อสุด สุดปรารถนา ก็เลยแบบ เอ้ย เนี่ยเนี่ยแบบ อยากได้ชื่อแบบความหมายดีแล้วขึ้นต้นด้วยสอเสือก็เลยเป็นสมพรฮะ แต่อยากได้อีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะ อีกตัวหนึ่งถ้าถ้าอีกตัวหนึ่งจะต้องชื่อว่าสมหมาย คิดถึงเอดินก็ไปติดตามเอดินได้เลยครับผม The เอดิน ใน ไอ จี เป็นคำถามกันดีกว่า หาคำถามอยู่นะครับทุกคน